เรายังคงเกาะติดสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่โฟกัสไปที่ภาคเหนือตอนบนนะฮะทั้งเชียงใหม่เชียงรายรวมถึงในพื้นที่จังหวัดลำปางได้รับผลกระทบเราจะเห็นคลิปผ่านสื่อโซเชียลมีเดียมากมายนะครับแล้วก็โอ้โหเป็นสถานการณ์ที่ในบางพื้นที่บอกว่าไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนเลยเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลในพื้นที่จังหวัดลำปางกันครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับท่านตวงรัตน์โลสุนทรสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณเจตและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ท่านครับล่าสุดลำปางโอ้โหคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าส่งความห่วงใยไปเลยนะครับเห็นคลิปจากสื่อต่างๆมากมายน่าตกใจมากพอสมควรนะครับ
ค่ะใช่ค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักมากนะคะในบางพื้นที่นี่พี่น้องประชาชนบอกว่าไม่เคยพบมาก่อนเลยในรอบประมาณ 60-70 ปีเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครอบคลุมแทบจะทั่วทั้งจังหวัดนะคะเรามีทั้งหมด 13 อำเภอของจังหวัดลำปางก็ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นี่ 9 อำเภอเลยทีเดียวค่ะ
ครับท่านครับส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำปางเองลักษณะของน้ำหรือว่าสถานการณ์อุทกภัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฮะมันเป็นลักษณะไหนยังไงฮะ
ก็หลักๆก็จะเป็นน้ำป่าไหลหลากนะคะซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดผลกระทบสูงเพราะว่าน้ำมาเร็วแล้วก็มาแรงนะคะพี่น้องประชาชนก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวคือมีการเตือนภัยแต่ว่า
เป็น
เหตุเกิดเนี่ยเป็นในช่วงกลางดึกนะคะถึงประมาณเช้ามืดของเมื่อวานก็ทำให้ ไม่ได้เตรียมตัวกันก็ มีผลเสียหายกับข้าวของเครื่องใช้และที่สำคัญก็คือสูญเสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ
ก็มีพี่น้องประชาชนที่ต้องเสียชีวิตไปถึง2รายด้วยกันค่ะสำหรับเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ
ท่านนายกครับมันมีสัญญาณบ่งชี้ชาวบ้านพอจะเตรียมความพร้อมได้ไหมฮะมัน มีสัญญาณอะไรที่คนที่อยู่ในพื้นที่เขาพอจะจับสังเกตได้แล้วก็ควรที่จะต้องเตรียมอพยพหรือว่าเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์นะครับ
ค่ะจริงๆก็หน่วยงานราชการก็ได้แจ้งเตือนนะคะก็มีการพยากรณ์อากาศมีการเตือนภัยทั้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็จาก ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วนะคะแล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่เคยประสบมาก่อน ก็แจ้งว่าได้รับการเตือนเหมือนกันแต่คาดว่าไม่เกิดนะคะเพราะว่าในรอบ 60-70 ปีหมายถึงบางครั้งเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนก็ทำให้อาจจะมีความประมาทสักนิดนึงนะคะก็เลยไม่ได้เตรียมตัวรองรับมากนักนะคะแล้วก็เกิดในช่วงกลางดึกด้วยก็เลยทำให้เกิดผลกระทบเสียหายเป็นวงกว้างมากค่ะ
ครับผมพอเห็นภาพนะก็คือจริงๆมีการแจ้งเตือนแต่ว่า ประชาชนเองเนี่ยก็ มันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนพอมันมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหนักไปเลยแล้วก็ดันไปเกิดในช่วงกลางคืนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับท่านครับพื้นที่ทั้ง13อำเภอตอนนี้มีสถานการณ์ในจุดไหนยังไงบ้างครับไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับครั้งนี้ก็โดนไป9อำเภอนะคะก็จะมีอำเภอห้างฉัตรอำเภอเมืองอำเภอแม่เมาะ อำเภองาวอำเภอวังเหนืออำเภอเกาะคาแม่พริกสบปราบแล้วก็อำเภอเถินนะคะ สำหรับอำเภอที่โดนหนักที่เห็นในภาพข่าวที่ สื่อกันตามโซเชียลมีเดียก็คือที่อำเภอห้างฉัตรซึ่งอำเภอนี้ก็จะมีผู้เสียชีวิตด้วยจำนวน2คนนะคะ ก็
ครับผม
เป็นพื้นที่ซึ่งเรียกว่ารองรับน้ำจากอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นน้ำที่มาเร็วมาแรงแล้วก็มาเป็นจำนวนมากมวลน้ำนี่มามหาศาลเลยทำให้เกิดพื้นที่น้ำท่วมขังแล้วก็ อย่างผู้เสียชีวิตรายหนึ่งที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยค่ะก็โดนพัด บ้านหายไปทั้งหลังเลยรวมทั้งคุณยายซึ่งอยู่ในบ้านด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียที่ต้องแสดงความเสียใจอย่างยิ่งเลยนะคะ
ในส่วนของ
ส่วนอีกรายหนึ่งก็อยู่ที่ห้างฉัตรเหมือนกันก็จะเป็นวัยกลางคนเป็นผู้หญิงนะคะก็หนีไม่ทัน อยู่กันกับสามีก็สามีสามารถที่จะเกาะต้นไม้ได้แต่ว่า พี่ผู้หญิงท่านนี้ก็ถูกน้ำซัดกลืนหายไปเลยก็เลยทำให้ต้องสูญเสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับผมท่านครับ9อำเภอที่ตอนนี้ประสบภัยอยู่เนี่ยครับต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ตรงจุดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้ทางการก็แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังอยู่นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่รองรับน้ำอย่างเช่นอำเภอห้างฉัตรอำเภอวังเหนือซึ่งอันนี้ก็รับน้ำป่ามาจากอุทยานแห่งชาติดอยหลวงนะคะอำเภองาวซึ่งรับน้ำป่าเหมือนกัน มาจากต้นน้ำแล้วก็ลงมาพื้นที่ลำน้ำงาวก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะต้องระวังภัยกันอย่างเต็มที่นะคะซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยหลังจากได้รับประสบการณ์จากครั้งนี้แล้วเนี่ยค่ะก็คงจะเข้าใจได้ดีขึ้นว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดแต่มันก็สามารถเกิดได้จริงๆนะคะเท่าที่ลงพื้นที่ไปแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชนเนี่ยทุกท่านตอนนี้ก็มีความระวังตัวกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
ครับ
สำหรับอุทกภัยที่จะเกิดรอบสองถ้าหากว่าจะมีพายุลูกใหม่มาเนี่ยค่ะก็ตอนนี้ก็มีความเข้าใจมีความตระหนักแล้วก็พร้อมที่จะเตรียมตัวสำหรับรองรับ ความเสียหายไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนอีกพื้นที่อีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ข้างแม่น้ำวังนะคะซึ่งอันนี้ก็จะรับน้ำซึ่งมาจากสองเขื่อนก็คือเขื่อนกิ่วลมแล้วก็เขื่อนกิ่วคอหมา ซึ่งจะต้องมีการพร่องน้ำเนื่องจากเขื่อนก็รองรับน้ำไม่ไหวแล้วตอนนี้ปริมาณน้ำก็ 80% ขึ้นนะคะทำให้จำเป็นต้องมีการระบายน้ำออกบ้างบางส่วนก็ส่งผลกระทบให้แม่น้ำวังเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเอ่อล้นตลิ่งนะคะอำเภอที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำวังก็ทำให้มีน้ำท่วมมาบ้างนะคะอันนี้ก็ยังเสียหายไม่มากเท่ากับพื้นที่ที่โดนน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ครับผมนะฮะ อย่าง4อำเภอที่เหลือนี่คือมีความเสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์ขึ้นด้วยไหมครับท่าน
สี่อำเภอที่เหลือก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยหน่อยนะคะ ก็หลักๆเนี่ยตั้งแต่เกิดอุทกภัยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาก็หลายรอบแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะอยู่ในพื้นที่9อำเภอเนี้ยค่ะที่หนักๆก็คือพื้นที่บนโซนเหนือของจังหวัดลำปางที่รับน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติแล้วก็จากพื้นที่ต้นน้ำเต็มๆเลยนะคะส่วนพื้นที่ทางโซนใต้ก็จะเป็นพื้นที่ที่รับน้ำที่ระบายมาจากเขื่อนแล้วก็เป็นพื้นที่อยู่ระหว่างเส้นทางแม่น้ำวังนะคะอันนี้ก็จะโดนบ้างแต่ก็ความเสียหายจะน้อยหน่อยค่ะ
ครับพอเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นในพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเองมีการขับเคลื่อนแล้วก็ลงไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในลักษณะไหนอย่างไรบ้างครับท่าน
ค่ะสำหรับการช่วยเหลือเนี่ยก็มีหลายๆภาคส่วนเข้ามาช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งอยู่ในพื้นที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้รวดเร็วนะคะ หน่วยทหารหรือแม้แต่อาสาสมัครกู้ภัยฝ่ายพลเรือนซึ่งตอนนี้ก็มีหลายมูลนิธิเข้ามาในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ ก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือกันนะคะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเองเนี่ยเราก็ จะอยู่ไกลสักนิดนึงแต่ว่าก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาในส่วนที่อปท.ในพื้นที่เนี่ยเกินศักยภาพแล้วก็ไม่ไหวนะคะเราก็จะได้เข้าไปช่วยดูในเรื่องของการซ่อมแซมฟื้นฟูสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆซึ่งเสียหายจากน้ำท่วมนะคะอันนี้หลักๆคงต้องรอให้สถานการณ์น้ำเนี่ยคลี่คลายไปก่อนแล้วก็จะได้ไปสำรวจว่าพื้นที่ตรงไหนเสียหายบ้างนะคะ
ครับผม
ก็ทำได้2อย่างก็คือลักษณะแรกก็คือไปซ่อมชั่วคราวให้เพื่อที่จะให้บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนส่วนในอนาคตที่จะดำเนินการเป็นโครงการซ่อมแซมถาวรก็จะได้ดำเนินการต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องเฉพาะหน้าที่ได้ลงไปช่วยเหลือเยียวยาก็ได้ไปประสานเรื่องของการจัดหาอาหารไปให้นะคะเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยพอโดนน้ำแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยน้ำอยู่ในระดับสูงประมาณเกือบอกเกือบเอวนะคะ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีอาหารทานไม่มีน้ำบางพื้นที่นี่ขาดแคลนน้ำดื่มก็เราก็ได้ลงไปจัดหาน้ำดื่มจัดหาอาหารให้นะคะผ่านมูลนิธิกู้ภัยสว่างธรรมสถานของลำปางซึ่งก็ได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอดอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ในเรื่องอื่นๆเช่นเดี๋ยวหลังจากที่น้ำเริ่มคือจริงๆเนี่ยน้ำป่าเนี่ยมาเร็วแรงแล้วก็ท่วมอยู่แต่ว่าไม่นานนะคะสักวันหนึ่งน้ำปัจจุบันนี้น้ำก็เริ่มจะลดระดับลงแล้วนะคะที่เหลือก็คือเรื่องของการไป ฟื้นฟูทำความสะอาดนะคะเช่นไปช่วยพี่น้องประชาชนเอารถน้ำไปช่วยทำความสะอาดบ้านเรือน รวมทั้งอาจจะไปฟื้นฟูแหล่งน้ำของเขานะคะเช่นมีบ่อบาดาลซึ่งพอน้ำป่าพัดมาแล้วมีดินโคลนมีอะไรมาทำให้บ่อบาดาลใช้การไม่ได้เดี๋ยวอบจ.ก็จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูเป่าล้างบ่อให้ค่ะ
ครับผมคือเบื้องต้นเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยความช่วยเหลือมันน่าจะเป็นจากระดับอบต.เทศบาลในพื้นที่ใกล้เคียงก่อนอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถูกค่ะคือเขาจะอยู่ในพื้นที่หน้าที่หลักก็คือต้องประสานกับทางฝ่ายปกครองอำเภอแล้วก็ปภ.จังหวัดนะคะในการไปเข้าไปให้ความช่วยเหลือเร่งด่วน ส่วนถ้าเกินศักยภาพก็มาแจ้งที่อบจ.เราก็พร้อมนะคะตอนนี้อบจ.ก็เตรียมเครื่องจักรเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงสามารถขอเอาไปช่วยได้ไม่ว่าจะเป็น รถแมคโครเครื่องจักรรถเป่าล้างฟื้นฟูบ่อบาดาลรวมทั้งรถน้ำด้วยเพื่อไปช่วยฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับผมถ้าเกินกำลังกว่านั้นก็จะเป็นบทบาทของอบจ.ลำปางนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมหลายท่านที่ชมอยู่เบื้องต้นตามนี้นะฮะเอาแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก่อนขึ้นมาตามสเต็ปแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆมาที่อบจ.ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับอบจ.ลำปางมีช่องทางไหนอย่างไรบ้างครับท่าน
ใช่ ค่ะต้องเรียนเพิ่มเติมสักนิดนึงว่าในระดับอำเภอค่ะก็จะมีคือปภ.จังหวัดนะคะเป็นเจ้าภาพหลักอยู่แล้วก็จะมีคณะกรรมการ ช่วยเหลือซึ่งเรียกว่าคณะกรรมการเดี๋ยวสักครู่นะคะกชพอนะคะคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในระดับอำเภอแล้วก็มีในระดับจังหวัดด้วยซึ่งอันนี้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็จะเป็นผู้ที่จะรวบรวม ข้อมูลความเสียหายของพี่น้องประชาชนส่งไปให้คณะกรรมการชุดนี้นะคะในระดับอำเภอได้รวบรวมแล้วก็ส่งเข้ามาในระดับจังหวัดนะคะอันนี้เป็นการทำงานของฝ่ายปกครอง ส่วนการช่วยเหลือที่จะมาที่อบจ.ค่ะก็สามารถประสานผ่านได้ทั้งทางผู้นำท้องที่แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่หรือว่าจะมาแจ้งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางโดยตรงเองเลยก็ได้นะคะ ก็ในหลายๆช่องทางที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ก็จะได้รับการประสานส่งต่อเข้ามาที่อบจ.นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมพร้อม 24 ชั่วโมงสามารถที่จะลงไปช่วยเหลือดูแลได้อย่างรวดเร็วอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ลงไปช่วยเหลือเรื่องอาหารเรื่องน้ำเรื่องอะไรไปเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มได้รับคำร้องขอว่าต้องการเครื่องอุปโภคบริโภคในการยังชีพนะคะเช่นจัดอาหารข้าวสารอาหารแห้งไปให้นะคะอันนี้ก็กำลังรวบรวมข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดำเนินการต่อไปค่ะ
ครับผมก็เข้าใจในหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการดำเนินการนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยมันก็ต้องอิงระเบียบของทางราชการแต่ว่าเบื้องต้นอบจ.
พร้อมที่จะรับทุกช่องทางนะฮะที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาแล้วก็ผ่านการกลั่นกรองแล้วก็อันไหนที่มันเกินกำลังของระดับล่างระดับท้องถิ่นเนี่ยเดี๋ยวเราเสริมลงไปให้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับท่านนายกครับ พอเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ยหลายคนเขาก็จะโฟกัสมาที่เรื่องของการแจ้งเตือนการเตือนภัยสัญญาณอะไรต่างๆอันนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปางเองทั้ง ของอบจ.แล้วก็ของทางจังหวัดเนี่ยฮะมีการพูดคุยกันเรื่องการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ค่ะจริงๆอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันต่อเนื่องนะคะซึ่งก็จะต้องทำให้เป็นระบบปัจจุบันนี้ระบบการเตือนภัยเนี่ยจะอยู่ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะซึ่งจะมีเป็นศูนย์ป้องกันเตือนภัยอยู่แล้วศูนย์ภัยพิบัตินะคะอันนี้ทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะรวมทั้งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็จะต้องตรวจสอบข้อมูลเพื่อที่จะได้รับ การเตือนภัยที่รวดเร็วแล้วก็ทันต่อสถานการณ์นะคะแต่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าบางครั้งเนี่ยพอข้อมูลลงไปถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างครั้งนี้ก็อาจจะเหมือนกับว่า ชะล่าใจสักนิดนึงนะคะมีความคิดว่ามันจะไม่เกิดก็เลยทำให้เป็นเหตุให้เกิดภัยซึ่งมีความสูญเสียนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกันว่าจะทำยังไงให้การเตือนภัยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะให้ลงไปถึงในระดับที่เป็นหมู่บ้านจริงๆอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเองก็จริงๆเราตอนนี้เรามีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลสารสนเทศหรือศูนย์ ICT ของอบจ.นะคะในอนาคตเนี่ยก็เตรียมความพร้อมไว้อยู่ว่าอาจจะขอข้อมูลเชื่อมโยงกับทาง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะคะเพื่อที่จะได้เอาข้อมูลเนี่ยมาลิงก์เชื่อมโยงกัน ก็เราอาจจะประสานไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับใน เรียกว่าวางเครือข่ายให้มันเป็นระบบมากขึ้นได้นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวก็จะต้องมีการพูดคุยแล้วก็วางแผนกันทำให้เกิดการประสานงานที่ชัดเจนแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับเพื่อลดความเสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับฝากฝั่งของประชาชนเองเนี่ยส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบก็รอคอยการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาจากหน่วยงานภาครัฐครับแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะแต่ชีวิตมันต้องเดินต่อเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าไม่มีงานหรือว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เลยเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบต่อรายได้พอสมควรเหมือนกันจริงๆอุทกภัยในครั้งนี้มันกระทบต่อเศรษฐกิจของลำปางรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวแค่ไหนยังไงครับ
ค่ะก็ต้อง เรียนตรงๆว่ามีผลกระทบแน่นอนนะคะอย่างตอนนี้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับน้ำไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะอุทยานที่น้ำตกวังแก้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานดอยหลวงที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ก็ต้องปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเพราะว่าอันตรายนะคะรวมทั้งอุทยานอื่นๆซึ่งอยู่ในแต่ละอำเภอของจังหวัดลำปางด้วยที่เป็นพื้นที่ป่าค่ะก็จำเป็นที่จะต้องปิดทำการไปก่อนนะคะ หลังจากพ้นหน้าฝนพ้น พายุไปแล้วเนี่ยก็น่าที่จะสามารถกลับมาเปิดให้ดำเนินการได้ตามปกติแต่ว่าความเสียหายที่เกิดจาก อุทกภัยแล้วทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องการท่องเที่ยวก็คือเช่น พื้นที่ทางการเกษตรเสียหายหรือว่าเครื่องมือในการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนเสียหายเนี่ยอันนี้มันก็เป็นโดยรวมกันแล้วก็เป็นมูลค่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะซึ่ง ทางการก็มีการเยียวยาให้อยู่อาจจะไม่ได้มากเท่ากับสิ่งที่พี่น้องประชาชนสูญเสียแต่อย่างน้อยก็เป็นการช่วยเยียวยาได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งอันนี้พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะขอรับความช่วยเหลือผ่านคณะกรรมการที่เมื่อสักครู่บอกไปก็คือกชปอนะคะรวบรวมข้อมูลส่งต่อเข้าไปที่อำเภออำเภอก็จะรวบรวมส่งไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเช่นถ้าเป็นพื้นที่ทางการเกษตรก็จะต้องส่งต่อไปที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อที่จะได้ ดูเรื่องเงินเยียวยาที่จะส่งต่อให้พี่น้องประชาชนนะคะซึ่งจริงๆอันนี้ในส่วนอบจ.ลำปางเองก็สามารถดำเนินการได้เพราะว่าเรามีคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนนะคะสามารถให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในเรื่องของการดำรงชีพนะคะข้าวของเครื่องใช้รวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอาชีพที่เสียหายไปก็สามารถยื่นเรื่องขอมาแล้วเราก็จะได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือโดยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ขั้นตอนของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้ค่ะ
ครับสุดท้ายครับท่านนายกครับในฐานะเป็นพี่ใหญ่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ฮะฝากความมั่นใจไปยังพี่น้องประชาชนว่าอบจ.ลำปางเองเนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่กำลังประสบภัยครับ
ค่ะก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนชาวลำปางทุกท่านเลยนะคะว่าอบจ.ลำปางเองให้ความสำคัญแล้วก็ต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะคะตามศักยภาพให้เต็มที่ตามกำลังของอบจ.ลำปางเท่าที่จะทำได้นะคะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราสามารถดำเนินการได้ในหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาสิ่งที่เสียหายไปกับน้ำสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องสูญเสียไปนะคะอันนี้ก็ดำเนินการได้ ส่วนเรื่องของสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสะพานพังซึ่งมีเยอะมากนะคะตอนนี้คอสะพานเสียหายหลายแห่งมากเลยได้รับรายงานเข้ามาซึ่งก็รออยู่ว่าเดี๋ยวหลังจากน้ำลดแล้วก็ไม่มีพายุมาเติมซ้ำเนี่ยค่ะก็จะเข้าไปรีบเร่งดำเนินการซ่อมแซมให้เบื้องต้นก่อนนะคะแล้วก็จะทำโครงการที่เป็นถาวรให้ในโอกาสต่อๆไปนะคะซึ่ง ตอนนี้เรารับพายุเนี่ยมา 2-3 รอบแล้วก็ไปซ่อมบ้างแล้วก็ซ่อมแล้วโดนพายุอีกก็พังอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเดี๋ยวรอให้พายุหมดไปแล้วก็จะรีบเร่งเข้าไปดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมให้ค่ะ
วันนี้ชัดเจนมากๆส่งกำลังใจไปลำปางขอบพระคุณท่านนายกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับท่านตวงรัตน์โล่สุนทรนั่นเองส่งกำลังใจไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ